สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพามาทำ foccasia นะคะ เริ่มต้นที่น้ำสองดีลิตรนะคะ แล้วก็แป้งครึ่งกิโลนะคะ ห้าร้อยกรัมนั่นเอง แป้งของเรานั้นร่อนและกรองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่ง เราต้องใช้น้ำตาลนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนถึงสองช้อนชานะคะ ตามชอบนะคะ แพรเอาประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ยีสต์ไปประมาณหนึ่งซองเลยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ รอให้ยีสต์เขาขึ้นตัวนะคะ เราทดสอบยีสต์ด้วยการรอประมาณสิบนาทีนะคะ เพื่อให้เขาเป็นฟองขึ้นมา เราจะรู้ว่ายีสต์ของเรานั้นทำงานหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดตรงนี้สำคัญมากนะคะ ถ้ายีสต์ไม่ทำงานนี่คือต้องเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ เราต้องรอให้ยีสต์ขึ้น ขึ้นฟองก่อนนะคะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็เป็นฟองแล้วนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ เราก็เลยใส่แป้งลงไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือถ้าเป็นฟองนี้คือยีสต์เราทำงานนะคะ เราใส่แป้งประมาณครึ่งกิโลเข้าไปนะคะ ห้าร้อยกรัมเข้าไปค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ หรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แพรใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าอันนี้ก็ใช้มือเลยนะคะพอแป้งเริ่มได้ประมาณเข้าที่แล้วนะคะ เราก็พยายามที่จะเอาพักแป้งนะคะ ไปประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาที ก่อนที่แพรจะพักแป้ง แพรก็เอาน้ำมันเทประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วผ้าคลุมไว้นะคะ รอประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เพื่อให้แป้งขึ้นตัวนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ในระหว่างที่เรา รอเอนี่เสร็จแล้วนะคะ รอแป้งขึ้นเราก็ทาน้ำมันไว้ตรงถาดนะคะ เพื่อที่จะอบนะคะ แล้วเราก็ทาให้ให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นก็เอาแป้งที่เราขึ้นตัวแล้วนะคะ มาใส่ในนี้เลยค่ะ มาใส่ในถาดนะคะ ที่เราจะอบค่ะ เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะไม่ให้แป้งติดถาดนะคะ เราก็ทาน้ำมันก่อนอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ใช้มือกดกดกด กดแป้งให้ลงให้ทั่วให้ให้ราบ ไปเลยนะคะ ใช้มือนิ้วจิ้ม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 ลงไปค่ะ ใช้นิ้วจิ้มจิ้มลงไปให้ให้เขาเป็นรูอย่างที่ทำนะคะ อย่างที่แพรทำนะคะ แล้วเราก็เอ่อ เราก็ใช้ แรปนะคะ คลุมไว้ให้แป้งขึ้นตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะแรปเราก็อาจจะทาน้ำมันก่อนหรืออะไรน้ำมันโรยก่อนก็ได้ค่ะ ตอนนี้แพรขอล้างมือก่อน แล้วก็นี่เราก็จะ มีแรปนะคะ คลุมไว้หลังจากที่เราราดน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อที่ให้เราให้แป้งขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใช้แรป ครอบ ถาด ไดนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปนะคะ เราก็มาเปิดดูค่ะ แป้งของเราก็จะขึ้นตัวอีกเท่าหนึ่งนะคะ กำลังพอดี ถ้าเกิดว่า บางคนอยากจะให้แป้งขึ้นกว่านี้ก็ รอประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ ตอนนี้แพรรีบไปทำงานนะคะ แพรตื่นมาทำอาหารให้ลูกก่อนที่แพรจะไปทำงานนะคะ แพรก็เอาแค่นี้พอนะคะ เราก็จะมาหั่น โอลิฟ โอลิฟ ผลลูกโอลิฟนะคะ ให้มันเป็นแว่นๆนะคะ เพื่อเราจะไปใส่หน้าขนมปังก่อนที่เราจะเข้าอบนะคะ เราก็ใช้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่า โอลิเวนที่แพรใช้คือโอลิเวนเขียวส่วนมากแพรสามีไม่ค่อยชอบโอลิเวนเขียวนะคะ สามีแพรชอบมะกอกสีดำนะคะ มะกอกสีเขียวเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ทานได้ค่ะ แต่ไม่ไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ ใช้แทนกันได้ แล้วเราก็จะนำลูกมะกอกที่เราหั่นนะคะ มาไว้แปะแปะไว้หน้า แป้งนะคะ หน้าแป้งใดที่เราจะทำก่อนที่เราจะเข้าไปอบนะคะ แปะให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่โอเว่นเสร็จแล้วเอ้นะคะ ใส่เราก็จะมาทำการใส่ มาทำการใส่โรสแมรี่นะคะ แพรมีโรสแมรี่สดพอดีแล้วแพรก็จะมาใส่เกลือก่อนนะคะ เราใส่เกลือตามที่เราต้องการเลยนะคะ ที่บ้านแพรไม่ค่อยชอบกินเค็มนะคะ ก็ก็ใส่เกลือพอประมาณ แต่ว่าโรสแมรี่นี่สามีชอบมากเลยใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ แต่เกลือนี่แกไม่ค่อยชอบทานเค็มนะคะ เพราะว่าที่บ้านปกติไม่ค่อยทานรสชาติเค็มอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เข้าเตาอบนะคะ ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วแพรมาดูกันนะคะ ตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่ Foccasia ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่แพรจะไปทำงานแพรก็จะเอาน้ำมันมาทา หน้าขนมปังเพื่อจะไม่ให้เขาแห้งนะคะ เพราะว่า กว่าหนุ่มๆจะกลับมาทานมันอาจจะเย็นแล้วขนม Foccasia นี่ ขนมปังนี่ Foccasia จะเป็นแบบว่าแห้งแห้งไวมากนะคะ เพื่อนๆแนะนำให้ทาน้ำมันก่อนนะคะ วิดีโอนี้อาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แพรไม่ค่อยสบาย หลังจากที่เป็นโควิดเสร็จแล้วแพรก็จะมีอาการเหนื่อยเพลียนะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะ แพรก็จะมีวิดีโอไว้ให้ดูสั้นๆ อาจจะเป็นวิดีโอนี้หรือวิดีโอหน้าอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโควิดไอทั้งคืนนอนไม่ได้นอนเลยค่ะ เป็นโควิดหายแล้วนะคะ แต่เป็นลองโควิด หลังจากที่แพรเป็นโควิดแล้วมันจะมีอาการแบบเหนื่อยล้าแล้วก็ไอนอนไม่ได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ